อาหารที่ลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งนะคะ มีอะไรบ้าง อยากให้พี่ๆจดไว้แล้วไปทำตามค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็เรื่องผักผลไม้เลย พี่ๆได้ยินกันมาว่าหูยทุกคนต้องเกิดมาแล้วกินผัก แต่จริงๆแล้วองค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้อยู่แล้วว่า ผักผลไม้เนี่ยมีวิตามินแร่ธาตุและไฟโตนูเทรียนสำคัญมากๆสำหรับการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันค่ะ อันที่สองเลยนะคะ ก็คือกลุ่มโปรตีนค่ะ โปรตีนในที่นี้เนี่ยน้องนุ่มๆบอกเลยว่าจะต้องกินให้ได้วันนะคะ โดยเฉพาะพี่ๆที่เข้าสู่ขบวนการรักษาแล้ว เพื่อเอาไปสร้างนะคะ ระบบเม็ดเลือดขาว เพราะว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็เป็นตัววัดเลยว่าเราจะได้ไปต่อในระบบการรักษานะคะ ของเป็นมอม้าหรือเปล่า เช่นคีโมฉายแสงค่ะ แล้วก็อันที่สามนะคะ ก็คือการกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ อาหารครบห้าหมู่จำเป็นมากๆในการที่จะสร้างเซลล์ส่วนที่สึกหรอ โดยเฉพาะคนที่เข้าสู่ขบวนการรักษาแล้วเนี่ย หูเวลาได้รับการรักษาแล้วมันเหมือนมีปรมาณูเข้ามาในร่างกาย เซลล์ก็จะแหลกสลาย ดังนั้นมันก็จะต้องใช้สารอาหารเยอะมากๆในการที่จะต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วเราก็จะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาในรอบถัดไปอย่างตรงเป๊ะๆ ถ้ากินได้ทั้งหมดทั้งสามอย่างนี้นะคะ อาจารย์หมอชมแฮปปี้แน่นอน แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมอม้าด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย